สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาดู Toyota Corolla Altis กันนะคะ ราคา 85,000 บาทค่ะ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะคะ รถขับดีค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างเจ้าของทำมาหมดแล้วนะคะ ผ่านการเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา 85,000 บาท คือสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ มีเล่มมีเอกสารนะคะ เป็นเล่มบุคคลเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของปลดป้ายแล้วดูได้จากป้ายสีขาวนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะทุกคน เบาะหลังเป็นเบาะหนัง เบาะหน้าเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายดีนะคะทุกคน เปื้อนน้ำก็ไม่เปียกเนาะ แค่ผ้าเช็ดๆก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครสนใจอยากจะทดลองใช้แท็กซี่ปลดป้ายนะคะ ราคา 85,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ สามารถติดต่อหรือไปลองขับได้นะคะ ติดต่อไปที่เจ้าของโดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สามารถนัดไปดูรถก่อนได้นะคะ ทดลองขี่จริงว่าถูกใจแล้วหรือเปล่าก่อนก็ได้นะคะ ลงแม็กแล้วสวยๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ